พ่อแม่พี่น้องเฮาจิตใจมีความผ่องใส มีสุขล้นทุกๆคนเด้อที่มาซอยกันสร้างสถานปฏิบัติธรรมขอให้มีเงิน สาวใหม่ๆ
บารมีหลวงพ่อค่ะ
เป็นเจ้าสัวร้อยล้านพันล้าน
ปณิธานชีวิตสมเด็จมหา
อายุเรื่องหอดร้อย
เถราจารย์
แห้งหรือไอ้เด้อความแข็งแรงคงมั่นบ่มีวันแปรเปลี่ยนเพิ่นเกษียณร้อยครั้งหนึ่งบ่รอดังฝันบ่เฒ่าบ่แก่จักเทื่อ
สาธุ
โดยอำนาจบุญบารมีของเฮาที่ได้กระทำ
นะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งค่ะรวยๆเฮงปังๆ วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนคร
บ่เหลืออยู่กลางบ่มีโอกาสได้เกิดเป็นย้อนซุมเฮาเวลา
ถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนคร
เป็นด้ามคาดด้ามเสียม
นี่
ให้มาทำลาย
ต้นไม้บรรยากาศ
นะครับก็ได้ข้อคิด
ขึ้นเขามา
จากต้นไม้ไผ่เหมือนกันว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือไทยกัน
ที่นี่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ จังหวัดสกลนคร เป็นไม้นะคะ อันนี้เป็นไม้แท้ๆเลยนะคะ ไม้แท้ๆเลยค่ะ มีโอกาสมาไหว้พระทำบุญ แล้วก็ดูสิ่งสวยๆงามๆนะคะ เทียนเสริมดวง เทียนเสริมดวงนะคะ ที่วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร นี่ทุกคนก็มากันแม้ฝนตกก็มากันนี่นะคะ คนจุดเยอะแยะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆไหมจะได้เห็นเขาเรียกอะไรนะ บูชาดวงนี่นะคะ มีโอกาสก็มากันเด้อ วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร สวยหลาย สวยหลาย งามคักงามแม่น งามอีหลี โอ้ยถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้โห ว้าว สวยหลายเด้อ โอ้ งามคักคักนั่งท้ายรถกระบะเนี่ยค่ะรถก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะคะโชคดีนั่งท้ายพอดี ได้เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นค่ะทำบุญแบบผจญภัย ทางวัดจะมีรถให้บริการนะคะ คนละ 20 บาทขึ้นไปไหว้พระบนเขา กำลังขึ้นเขาไปไหว้พระ วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร วิว
สุขสบายใจกายพร้อม มวลหมู่ญาติมิตรเนาะ ได้พรสถิตกันมั่นกันทั่วคู่สุข